ลูกหลานมาหาหลาย ปูยังเนาะครับสิได้เอื้อน
สาธุสาธุสาธุ
ฟังฟัง
เอานิมนต์เว้ากับลูกกับหลานเบิ่งกันนะมีหยังของค่าในใจก็เว้าออกมาอาเตียพี่น้องเพิ่นซอยได้
ให้เขาปลดหนีได้ไปยังละสามโตนะปู
ปลดหนี้เด้อว่าซั่น เอากระดาษมาให้เอากระดานมาจากบาทเนี่ยกับปากกาเตียปูให้ปลดหนี้ นด ปลดหนี้ให้เพิ่น
ปูอยากได้หยังล่ะปู
เอาน้ำ
อยากได้หยังบัดนี้ปูอยากได้หยัง
เจนุช
บ่ปูหิวน้ำบ่
น้ำให้ปูเนี่ย
เอาน้ำมาให้เพิ่นจะขวดเนี่ย
เอากระดาษกับอันนั้นมานำกระดาษกับปากกามา
เหตุการณ์สดๆร้อนๆนะพี่น้องเอ้ย
ปูซื้อหยังเนาะ
ปูไปแล้ว
ปูไปแล้ว มาเบิดเดียว
ปู
ลูกก็เด้อจองเจ็ดเด้อพ่อเด้อ จองเจ็ดเลยลูกก็เด้อสาธุสา
ว่าจังไดปู
ธุ
แม่นี่ดีบ่เพิ่นให้ตัวใดแท้ บอกมาดูว่าแกล้งๆดู
จองเจ็ดให้ลูกจักบาทเด้อ ลูกที่ได้เงินเด้อ ลูกที่ได้เบิดดีเบิดสิน
27
ยังเนี่ยปู27จางเดียวปู
27
มีเม็ดเดียวนี่บ่จ้ามีอีกบ่
ลากนะ43มาละ
โอ้มีตาราง43กับตองเกตเนาะ
ปลดหนี้ให้พ่อให้ลูกก็เด้อพ่อเด้อสา
สาธุ
ธุ
เอา
ไปแล้วบาด
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องบัดนี้
พ่อเป็นยังไงพ่อ
มันยังแต่พอเก๊กที่บ้าน
พ่อ
แนวพ่อเก๊ก
พ่อเจ๊ก
พ่อเก๊ก
เก๊กตื่นพอเก๊กตื่น
เออลูกลูกบัดนี้
เป็นหยัง กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนพ่อ เปิดน้ำไปแล้วนะ
ผู้เจ้าไม่ได้ใจเลย
เห็นบ่
เจ้าเป็นหยัง
มาหาเรา
เจ้าเป็นหยังพ่อ
เป็นยังไง
เฮ้ยสิไปไหนไปไหนครับ
น้ำเย็นๆก่อน
ฮะ เจ้ามาจากไสนี่
เจ้าแล้วเจ้าซื้อเจ้าก็ให้แม่พ่อ
เจ้าเป็นหยัง
เอ้าไปไสบ้านนี่
บังหันเจ้ารู้สติเจ้าบ่ บังหันเจ้ารู้สติเจ้าบ่
ปูมา
ปูมาปูพ่อ
เขาห้อมเขาห้อมเขาห้อม
เอาคือวางสั่นเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ยบ้าน
โอ้ยโทรศัพท์
มาหาพ่อนี่แล้วอยู่เฉยๆพ่อก็เป็นอันนี้ไหม ผมก็งง
ปูลง
ปูมาหาพ่อดิว่าหั่น
ข่อยที่นั่งอยู่ซื่อไว้
บ่ พ่อบ่รู้สึกอีหยังเลยบ่
ครั้งแรกว่าพ่อที่เป็นแนวนี้ ครั้งแรก
อืม
ปูลง
บ่เคยเห็น
ปูเพิ่นได้ซิมอีหยังให้พ่อได้ยินบ่วังหั่น วัง10 นาทีขึ้นหลัง บ่มีหยัง
แปลกเรื่องแปลกนะครับแล้วปูก็ไห้มานะครับ
แล้วพ่อก็ชอบหันไปทางนู้นนะครับผม
กับ43นะครับ
ไปใส่ละบัดนี่
เราสิล้างน้ำอยู่ดีๆปูมาพี่น้อง สิมาให้โชคอีหลีก็บ่จัก
เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่แจกดินี่
เอา เจ้าจะสะบัดแห้งเลยได้อข้อน่ะ
ยังเป็นงงๆอยู่บ่พ่อ เป็นงงๆบ่เดี๋ยวนี้ พ่อเคยเป็นจังซี่บ่จ้า บ่เคยเป็นจักเที่ยบ่
ว่าเด็กจะ
พ่อ ไปเบิ่งหม่องเขียนดู หม่องพ่อเขียนน่ะเอาไม้ใหญ่ๆเขียนน่ะ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งหม่องหันเลยบาดนี้ ถอยออก จำหมองเขียนได้บ่ นี่หมองพ่อเขียนน่ะ นี่ แม่นเลขอีหยังนั่น
เลขเจ็ด
เจ็ดเจ็ดจักโต
73โตกับ43
แต่ละ43
เจ็ด
ไปยังวะนี่
หาปู
หายังมานี่ ไปพี่น้องไป ตาม
ตามไป
ตามเนาะ
พี่น้อง ตามไปดูแลเรา เอาไปยังพ่อไว้อยู่นี่
หาหยังพ่อ หาหยัง
แมนแมน
นี่ยังล่ะ
แม่นแล้ว
แม่นยังล่ะพ่อ
7 7 7
แม่นคัก
เขียนให้แน่ เขียนใส่กระดาษให้แน่
ๆแม่นคักๆที่บอกพ่อ
มันออกตัวนี้ก็ไปอยู่ในที่มาที่กู้ไม่เพิ่นนี่นะ
ให้มันออกรถพ่อเอ้ย
ตัวนี้บอกพ่อ
ได้แท้ๆละมากผู้
777
ไปพี่น้อง
บ่ได้จัดฉากเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้จัดฉากเด้อเนี่ย ของแท้เลย
ไม่เฉยก็เป็นนะครับ
ครับ
เราง่วงไปพ่อ
เขียนเขียน ปลดหนีอีหลี พ่อเสียวไว้บ่
หัวก็เห็นเป็นครั้งแรก
บ่เคยเป็นจังซี่เพียแมันบ่พอ ปาดเพิ่นก็มา เพิ่นมาแห้งอยู่
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ
เห็นกับตาเลยเหรอโอปอ
แกไม่เคยบอกใครนะ นี่ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเขาว่าครั้งแรกอีหลีมื้อนี้
สิบอกจังไดเห็น สิยกกล้องแล้วแล่นล่นแหม่ย่ำจุตะกี้
แล้วหอดบ่อยทายติ
ฮอดบ่ให้ทาย เอามาบาดนี้มื้อนี้ ปู่สิให้โชคอีหลีเลยบุ สิให้ปลดหนี้อีหลีเลยบุพอ เอาปิ้นใส่กล้องให้พี่น้องได้เห็นน้ำแน่บาดนี้
เบิ่งรถนี่ ที่ได้ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมหมากับผู้
อย่าลืมหมาก
ยาสูบ
หมากคู่ยาสูบ จักม่วนจักกอกแล้วพอเพิ่นว่า
อย่างกับแต่ก็พ่อละมั้ง อันยาสูบมันจักม้วนก็พ่อละ
ครับ
ม้วนไม่แล้ว
มีผู้ใดมีผู้มีหมากรถบ่บักเบิกทรัพย์มีบ่เดี๋ยวนี้
ให้ถือซะก่อน แม่นบ่พอ
เอาให้ถือ
หนีปลดทิ้งแล้วกัน
ปลดหนี้ปลดสินซะก่อนเนาะ นะครับ บาด
ไม่มาเขาเจ้ามาบ่แม่นหน่อยเที่ยเลย
ครั้งแรกในชีวิตให้มา777และ43ล่าง พอเจ็กเนาะค่ะเนาะเกิดขึ้นกระทันหัน
ส่วนบุคคลนะครับ
ผู้ประทับร่างกระทันหันจ้ะ
พ่อซื้อเนี่ยถ้าผมเอาพับนี่
งง
เดี๋ยว
อะไร
พี่น้องกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บ่ได้จัดฉากเด้อพี่น้องนะครับ นำไป พิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะพานนะครับพ่อเจ๊กนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะพาน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ